ก็จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ที่มีการแพร่ระบาดในวงกว้างในขณะนี้ ในประเทศไทยมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอยู่ทุกวันค่ะ โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ที่เป็นเหมือนด่านหน้าที่ต้องตอบโต้กับการระบาดในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้จากสิ่งคุกคามต่างๆนะคะ ได้แก่การสัมผัสกับเชื้อที่ก่อให้เกิดโรค ชั่วโมงการทำงานที่ยาวนาน ความเหนื่อยล้า ความหมดไฟในการทำงาน และความรุนแรงต่อร่างกายและจิตใจค่ะ
ดังนั้นนะครับ บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจึงควรมีนโยบายป้องกันนะครับผม ทั้งในด้านของ การลดความเสี่ยงด้านสุขภาพนะครับผม และความปลอดภัยในการทำงานครับ
ความเสี่ยงต่อบุคลากรทางการแพทย์ที่มีโอกาสติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้มากที่สุดคือ โรงพยาบาล ซึ่งมักจะเสี่ยงติดได้จากผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาล ความเสี่ยงต่อมาที่ทำให้เกิดการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้คือ ครอบครัว เนื่องจากคนในครอบครัวอาจเดินทางไปพื้นที่เสี่ยง เช่น ห้างสรรพสินค้า สถานบันเทิง ค่ายมวย ตลาดปลา เป็นต้น ความเสี่ยงถัดมาคือการคมนาคม ซึ่งการอยู่ในแหล่งชุมชน การเบียดเสียดกับผู้คน ทำให้มีความเสี่ยงในการได้รับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้
อ้างอิงจาก Occupational Safety and Health Act สามารถแบ่งระดับความเสี่ยงของบุคลากรต่อการรับเชื้อโควิด สิบเก้า ออกเป็นสี่ระดับด้วยกันคือ ระดับความเสี่ยงต่ำ ระดับความเสี่ยงปานกลาง ระดับความเสี่ยงสูง และระดับความเสี่ยงสูงมาก สำหรับระดับความเสี่ยงสูงนั้น คือกลุ่มของบุคลากรที่มีโอกาสสูงในการเข้าใกล้หรือสัมผัสผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือผู้ต้องสงสัยว่าติดเชื้อ ความแตกต่างคือ บุคลากรคนใดก็ตามที่ทำการหัตถการเกี่ยวกับการก่อให้เกิดละอองฝอย หรือการเก็บสารคัดหลั่งจากผู้ที่เป็นโรค หรือผู้ต้องสงสัยจะอยู่ในกลุ่ม Very High Risk ทันที เช่นแพทย์และพยาบาล สำหรับบุคลากรอื่นในโรงพยาบาลที่เหลือที่ได้เข้าใกล้บุคคลที่ไม่ต้องสงสัยว่าติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานวัดอุณหภูมิ พนักงานเวรเปล หรือใครก็ตามที่ไม่เข้ากับเงื่อนไขข้างต้น จะถูกจัดให้อยู่ในระดับความเสี่ยงปานกลางทั้งสิ้น ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงระดับปานกลาง วิธีการป้องกันที่เหมาะสม คือการล้างมือเป็นประจำ ล้างมือให้ถูกวิธี โดยการใช้สบู่ ในกรณีที่มีการขาดแคลนของสบู่ สามารถอนุโลมให้ใช้แอลกอฮอล์เพื่อล้างมือแทนได้ เมื่ออยู่ในเขตปฏิบัติงานหรือเขตโรงพยาบาล แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยร่วมกับเฟซชิลด์จนกว่าจะออกจากเขตของโรงพยาบาล สำหรับชุด พี พี อี ในกลุ่มระดับความเสี่ยงปานกลาง อาจพิจารณาให้ใส่ตามเหตุผลอันสมควร ขึ้นกับงานที่ต้องทำในช่วงนั้น ๆ
นอกจากนี้ในกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงสูง และผู้ที่มีความเสี่ยงสูงมาก ต้องปฏิบัติตามกลุ่มผู้มีความเสี่ยงปานกลาง และมีความจำเป็นต้องสวมเครื่องป้องกัน หรือ Personal Protective Equipment พี พี อี เพิ่มด้วย โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนการสวมใส่ชุด พี พี อี ในการดูแลผู้ป่วยผู้สงสัยโควิด สิบเก้า สำหรับหัตถการที่ก่อให้เกิดละอองฝอยเมื่อผู้ป่วยมีอาการปอดอักเสบ ขั้นตอนแรก ถอดเครื่องประดับต่างๆ เช่น ต่างหู นาฬิกา ขั้นตอนต่อมา ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาสวมชุดโคเวอร์ออลหรือว่าชุดหมี โดยยังไม่ต้องสวมถึงด้านบนสุด ขั้นตอนต่อมาสวมหน้ากาก เอ็น เก้าห้า ใช้มือข้างหนึ่งถือหน้ากาก เอ็น เก้าห้า โดยสอดนิ้วอยู่ด้านหลังสายยางรัดหน้ากาก ใช้มืออีกข้างขยับปรับหน้ากากด้านใน สวมหน้ากาก เอ็น เก้าห้า ใช้มือข้างหนึ่งจับหน้ากากและใช้มืออีกข้างจับสายรัดหน้ากากเส้นล่าง จับสายรัดหน้ากากเส้นล่างข้ามศีรษะไปไว้ทางด้านหลังใต้ใบหู จับสายรัดหน้ากากเส้นบนข้ามศีรษะไปไว้ทางด้านหลังเหนือใบหู กดโค้งลวดให้แนบสันจมูก ทำการทดสอบหน้ากากโดยการทดสอบ Fit Test ขั้นตอนต่อมาการสวมแว่นตากันกระเด็น โดยให้ขาแว่นสอดอยู่ใต้สายรัดหน้ากากเส้นบน ขั้นตอนต่อมาการสวมหมวกคลุมผม โดยรวบผมและใบหูให้อยู่ในหมวก ขั้นตอนต่อมาการสวมชุดโคเวอร์ออลให้คลุมด้านบนศีรษะ ขั้นตอนต่อมาการสวมถุงคลุมรองเท้า ขั้นตอนต่อมาการสวมเฟสชิลด์ ขั้นตอนต่อมาการสวมถุงมือสองชั้น โดยให้สวมถุงมือคลุมปลอกแขน การถอดชุด พี พี อี ในการดูแลผู้ป่วยผู้สงสัยโควิด สิบเก้า สำหรับหัตถการที่ก่อให้เกิดละอองฝอย เมื่อผู้ป่วยมีอาการปอดอักเสบ ขั้นตอนแรก ถอดถุงมือชั้นนอก ถอดถุงมือด้านนอกโดยใช้มืออีกข้างจับไว้ ถอดถุงมือด้านนอกอีกข้างและรวบถุงมือรวมกับข้างที่ถอดไว้ ทิ้งลงถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมา ถอดเฟสชิลด์ สอดปลายนิ้วในสายรัดเฟสชิลด์ ถอดเฟสชิลด์แล้วทิ้งลงถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาถอดชุดโคเวอร์ออลหรือชุดหมี ถุงคลุมรองเท้า และถุงมือชั้นใน ถอดชุดโคเวอร์ออลโดยเริ่มจากบริเวณศีรษะลงมาถึงบริเวณขา แล้วม้วนถอดถุงคลุมเท้าทั้งสองข้าง ถอดถุงมือทีละข้าง โดยใช้มือข้างหนึ่งถอดออกมาก่อน ใช้มืออีกข้างที่ถอดถุงมือแล้วช่วยถอดถุงมืออีกข้าง ลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาถอดหมวกคลุมผม ถอดหมวกโดยสอดนิ้วมือด้านในหมวกแล้วนำออก ลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาถอดแว่นกันกระเด็น ลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาถอดหน้ากาก เอ็น เก้าห้า โดยดึงสายรัดหน้ากากสายที่อยู่ด้านล่างใต้ใบหูขยับมาไว้ด้านหน้า ใช้มือข้างหนึ่งดึงสายรัดหน้ากากไว้ด้านล่าง ดึงสายรัดหน้ากากสายที่อยู่ด้านบนขยับมาไว้ด้านหน้า ดึงสายรัดหน้ากากให้ตึงแล้วขยับออก ทิ้งลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนการสวมใส่ชุด พี พี อี ในการดูแลผู้ป่วยผู้สงสัยโควิด สิบเก้า สำหรับหัตถการที่ก่อให้เกิดละอองฝอย เช่น การพ่นยา การดูดเสมหะ ขั้นตอนแรกถอดเครื่องประดับต่างๆ เช่น ต่างหู นาฬิกา ขั้นตอนต่อมาล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาสวมชุดกาว โดยสวมจากทางด้านหน้าผูกเชือกบริเวณด้านบนตามด้วยบริเวณเอว ผูกชนิดกระตุกได้ ขั้นตอนต่อมาสวมหน้ากาก เอ็น เก้าห้า การสวมหน้ากาก เอ็น เก้าห้า ให้เริ่มสวมจากบริเวณด้านล่างไปหาบริเวณด้านบน ขั้นตอนต่อมาการสวมแว่นตากันกระเด็น โดยให้ให้ขาของแว่นตาอยู่บริเวณใต้ของสายหน้ากาก เอ็น เก้าห้า ด้านบน ขั้นตอนต่อมาการสวมหมวกคลุมผม ขั้นตอนต่อมาการสวมเฟซชิลด์ ขั้นตอนต่อมาการสวมถุงมือสองชั้น ขั้นตอนการถอดชุด พี พี อี ในการดูแลผู้ป่วยผู้สงสัยโควิด สิบเก้า สำหรับหัตถการที่ก่อให้เกิดละอองฝอย ขั้นตอนแรก ถอดถุงมือด้านนอก ถอดถุงมือด้านนอกโดยใช้มืออีกข้างจับไว้ ถอดถุงมือด้านนอกอีกข้างและรวบถุงมือรวมกับข้างที่ถอดไว้ แล้วทิ้งลงถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาถอดเฟซชิลด์ลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาถอดชุดกาวและถุงมือชั้นใน ถอดชุดกาวเริ่มจากเชือกที่บริเวณเอว ต่อด้วยเชือกบริเวณด้านบน ลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอน ด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาถอดหมวกคลุมผม ลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาถอดแว่นตากันกระเด็น ลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาถอด เอ็น เก้าห้า ถอด เอ็น เก้าห้า โดยเริ่มถอดจากสายบริเวณด้านล่างออกก่อน ตามด้วยสายบริเวณด้านบน ลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนการสวมใส่ชุด พี พี อี ในการดูแลผู้ป่วยผู้สงสัยโควิด สิบเก้า สำหรับหัตถการที่ไม่ก่อให้เกิดละอองฝอย ขั้นตอนแรกถอดเครื่องประดับต่างๆ เช่น ต่างหู นาฬิกา ขั้นตอนต่อมาล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ใส่ชุดกาวน์สวมชุดทางด้านหน้า ผูกเชือกบริเวณด้านบนตามด้วยด้านล่าง ผูกเป็นปมที่สามารถกระตุกได้ สวมหน้ากากอนามัย Surgical Mask สวมหมวกคลุมผม สวมเฟซชิลด์ สวมถุงมือสองชั้น ขั้นตอนการถอดชุด พี พี อี ในการดูแลผู้ป่วยผู้สงสัยโควิด สิบเก้า สำหรับหัตถการที่ไม่ก่อให้เกิดละอองฝอย ขั้นตอนแรกถอดถุงมือด้านนอก ถอดถุงมือด้านนอกโดยใช้มืออีกข้างจับไว้ ถอดถุงมือด้านนอกอีกข้างและรวบถุงมือรวมกับข้างที่ถอดไว้ แล้วทิ้งลงถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาถอดเฟซชิลด์ลงถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาถอดชุดกาวน์และถุงมือชั้นใน ถอดชุดเริ่มจากเชือกที่ผูกบริเวณเอวต่อด้วยเชือกที่ผูกบริเวณด้านบน ลงถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาถอดหมวกคลุมผม ลงถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนต่อมาถอดหน้ากากอนามัยหรือ Surgical Mask ลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ล้างมือ หก ขั้นตอนด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์
สำหรับนโยบายของทางโรงพยาบาลในการปกป้องบุคลากรทางการแพทย์จากการติดเชื้อ สามารถแบ่งได้คร่าวๆดังนี้ ในแง่ของบุคลากร โรงพยาบาลจำเป็นต้องมีการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของการป้องกันเบื้องต้น เช่น การล้างมือให้ถูกวิธี การใส่ถอดชุด พี พี อี รวมไปถึงการสังเกตอาการของตนเอง ว่าอาการเช่นใดบ้างที่สงสัยว่าตนเป็นผู้ติดเชื้อ เพื่อที่จะได้รีบทำการคัดกรองและแยกผู้มีความเสี่ยงออกมาจากบุคลากรอื่นๆ ในแง่ของสถานที่โรงพยาบาลจำเป็นต้องจัดตั้งห้องพิเศษสำหรับควบคุมผู้ป่วยที่มีความเสี่ยง หรือผู้ป่วยที่ติดเชื้อเพื่อความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์ ในบริเวณอื่นที่ไม่ใช่ห้องแยก อาจมีการเพิ่มการป้องกันอย่างเช่นตั้งแผ่นพลาสติก เพื่อป้องกันละอองฝอยจากผู้ป่วย รวมไปถึงการจัดเตรียมสบู่แอลกอฮอล์ให้พร้อมในจุดต่างๆ และเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อในจุดต่างๆ